ครับ กราบเรียนท่านประธานวุฒิสภาที่เคารพอย่างสูงครับ ผมว่าที่ร้อยตรีวงศ์สยามเพ็งพานิชภักดี สมาชิกวุฒิสภา ก็ติดใจนิดเดียวครับ ว่าแล้วก็กราบขอบคุณกองทุนประกันสังคม ที่ดูแลพี่น้องประชาชนคนไทย ที่เป็นลูกจ้าง ภายในประเทศ ผมติดใจตรงที่ อยากให้ กองทุนประกันสังคม ได้ดูแลพี่น้องประชาชนคนไทย ที่ไปทำงานไปใช้แรงงานในต่างประเทศ แล้วก็ขอบคุณครับที่ท่าน ได้บอกว่าดูแลตั้งแต่ในครรภ์จนกระทั่งถึงเชิงตะกอน ประกันสังคมมีคุณูปการเป็นอย่างยิ่ง ที่จะดูแลชีวิต ที่เหลืออยู่ หลังจากที่ผู้ประกันตนนั้นได้เสียชีวิตไปแล้วคือพ่อแม่ปู่ย่าตายายลูกและหลาน วันนี้คนอำเภอคลองลานบ้านผมกำแพงเพชรครับ ได้ไปทำงานที่อิสราเอลฮามาสที่กำลังเกิดสงครามอยู่ในขณะนี้ครับ และกำแพงเพชรไปทั้งหมด266 คน ตอนนี้ได้กลับมาแล้ว137 คน ยังเหลืออยู่106 คน ตาย1คนครับ แล้วยังหาไม่เจออีก1คน ประเด็นเป็นอย่างนี้ครับท่านประธานครับ ในทุกๆประเทศไม่ว่าจะเป็นผีน้อยก็ดี ไม่ว่าจะเป็นคนที่ไปถูกต้องก็ดีไม่ถูกต้องก็ดี ผมคิดว่าเขาเหล่านั้นได้สร้างมูลค่าทางเศรษฐกิจ ให้กับประเทศไทยอย่างมากมาย เป็นแสนล้านผมเชื่อว่าทั้งถูกต้องและไม่ถูกต้องเนี่ย นับล้านคน เพราะฉะนั้นกองทุนประกันสังคมเนี่ยอยากจะให้ ดูแลคนที่ไปทำงานต่างประเทศเพราะวันนี้มันสามารถที่จะสมทบ ท่านบอกว่าท่านสมทบทั้งรัฐบาลทั้งลูกจ้างทั้งนายจ้าง วันนี้ผมเชื่อว่าคนที่ส่งเงินเข้ามาในธนาคาร ให้กับลูกให้กับพ่อให้กับแม่ให้กับภรรยา เป็นจำนวนมหาศาล ผมอยากให้เพิ่มเติมตรงนี้ว่าทำอย่างไร คนที่ เสียชีวิตผมเชื่อว่าวันนี้เนี่ยหาไม่เจออยู่นะครับ แล้ววันนี้ก็กราบขอบคุณครับผมเห็นตัวเลขแล้วทางกองทุนประกันสังคมโดยว่าจ้างที่ถูกต้องตามกฎหมายได้รับการเยียวยา นะครับ 450,000 บาท นะครับ แล้วก็ยังมีค้างอยู่อีกประมาณ 70,000 บาท แล้วก็ยังมีกองทุน ของอิสราเอลที่ยังไม่ได้ชำระเราอีก ก็อยากจะฝาก ทางกองทุนประกันสังคม อยากให้ดูแลพี่น้องคนไทย ทั้งภายในประเทศ และดูแลพี่น้องคนไทยในต่างประเทศ อย่างใกล้ชิด วันนี้ยังเป็นตัวประกันอยู่อีก8คนครับ เพราะฉะนั้นเนี่ย เราจะทำยังไงฝากบอกทางกระทรวงแรงงานไปยังรัฐบาลไปยังนายกรัฐมนตรี อย่าเพิกเฉย พี่น้องประชาชนคนไทยยังเป็นตัวประกันอยู่จะทำอย่างไร แล้ววันนี้อิสราเอลก็ยังต้องการคน ที่จะเข้าไปทำงานในประเทศ แต่รัฐบาลไม่สามารถที่จะส่งไปแบบถูกต้องตามกฎหมายได้ เพราะกลับมาแล้ว แต่มีบริษัทอยากจะจ้างคนงานไทยอยู่ วันนี้ก็นั่งรถไปประเทศข้างเคียงนั่งเครื่อง
เอาเรื่องประกันสังคม
ครับผมนั่งเครื่องไปประเทศใกล้เคียงแล้วก็เดินทางโดยรถยนต์เข้าไป ทีนี้ผมอยากให้ประกันสังคมเนี่ยนะครับเขาส่งเงินกลับมาเนี่ยโดยผ่านธนาคารอะไรก็แล้วแต่ เขาสามารถที่จะ สมทบ ประกันสังคม เวลาเขาเกิดอุบัติเหตุเสียชีวิต เขาจะได้รับการเยียวยา วันนี้มีหลายคนหลายจังหวัดวันนี้ผมยกตัวอย่างเฉพาะจังหวัดกำแพงเพชรผมมีข้อมูล ผมเชื่อว่าหนึ่งรายน่ะ นับจากวันนั้นตั้งแต่มีสงกรานต์วันนี้ยังไม่เกิดขึ้น ยังหาไม่เจอ แล้วมีหลายท่านที่กลับเข้าไปอีก ก็อยากจะให้ดูแลทั้งคนทางมาภายในประเทศ และคนที่อยู่ภายนอกประเทศอย่างทั่วถึง กราบขอบพระคุณครับท่านประธานครับ
ขอบคุณท่านว่าที่ร้อยตรีวงศ์สยาม เพ็งพานิชภักดีครับ